ชัวร์หรือไม่ 2 กลุ่มรับสูงสุด 1,000 บาท รับเงินพร้อมกันเร็วๆนี้ สวัสดีค่ะทุกคน กราบสวัสดีท่านผู้ชมก็มาพบกันในวันที่ 6 สิงหาคม 2565 และก็เช่นเคยทางช่องมาอัปเดตข่าวสารมาจึ้งข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆ การเยียวยาต่างๆ จากทางรัฐบาลค่ะ ซึ่งแน่นอนข่าวนี้นะคะ ทางช่องก็ได้สอบถามและดูรายละเอียดข้อมูลมาฝากให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านแล้วนะคะ ซึ่ง 2 กลุ่มรับเงินสูงสุด 1,000 บาทจะได้จริงหรือไม่เป็นเงินอะไรได้วันไหน เดี๋ยวเราไปฟังพร้อมๆกันค่ะ ก่อนรับฟังข่าวสารนะคะ ฝากคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ออกไปให้ท่านอื่นได้รับทราบเท่ากัน และสำหรับใครที่เข้ามารับฟังแล้วนะคะ ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารในคลิปต่อไปค่ะ และสำหรับคลิปนี้นะคะ เพิ่มการเสียเวลาแต่ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังสำหรับการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนที่ทุกท่านรอคอยรอบใหม่ปี 2565 นี้ วันลงทะเบียนมาแล้วนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ ทางกระทรวงการคลังนะคะ ก็ได้แจ้งว่าจะให้ลงทะเบียนในเดือนสิงหาคม 2565 ซึ่งก่อนหน้านี้ได้แจ้งว่าช่วงกลางเดือนนะคะณตอนนี้นะคะวันลงทะเบียนนะคะก็อยู่ที่วันที่ 29 สิงหาคม 2565 เป็นต้นไปนะคะ ในส่วนของรายละเอียดจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่ ก็จะมาแจ้งตามลำดับนะคะ ใครที่รอลงทะเบียนก็เตรียมตัวกันไว้เลยค่ะ สำหรับข่าวสารนะคะ 2 กลุ่มรับเงินสูงสุด 1,000 ตามที่พาดหัวข่าวสอบถามกันเข้ามาว่าได้จริงหรือไม่ข่าวนี้ชัวร์หรือไม่ ซึ่งล่าสุดนะคะ ทางช่องก็จะมาแจ้งข่าวสารนี้ให้กับทุกท่านได้รับทราบค่ะ เงินในส่วนตรงนี้ได้รับแน่นอนนะคะ ทุกท่านต้องฟังดีๆจะอธิบายแบบนี้นะคะสำหรับเงินสูงสุด 2 กลุ่มนะคะ ก็จะได้รับในวันที่ 10 สิงหาคม 2565 นี้ค่ะ เงินในส่วนตรงนี้นะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็ได้รับการทุกเดือนสำหรับ 2 กลุ่ม ก็คือกลุ่มผู้ที่อยู่ในกลุ่มเปราะบางนะคะ ซึ่งในกลุ่มเปราะบางนะคะ มี 3 กลุ่มย่อยด้วยกัน มีเด็กแรกเกิดผู้สูงอายุและผู้พิการค่ะ ซึ่งผู้สูงอายุและผู้พิการจะรับสูงสุด 1,000 บาทนั่นเองเป็นเงินสดสามารถกดใช้ได้ค่ะ สำหรับตารางการรับเงินเดือนสิงหาคมนี้นะคะได้รับในวันที่ 10 สิงหาคม 2565 เด็กแรกเกิดรับสูงสุด 600 บาทนะคะ เด็กแรกเกิดถึง 6 ปีค่ะ ส่วนกลุ่มผู้พิการนะคะ เป็นกลุ่มแรกที่รับสูงสุด 1,000 นั่นก็คือกลุ่มผู้พิการที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ จะได้รับเงินโอนเข้าบัญชี 1,000 บาท และ 18 ปีขึ้นไปรับ 800 บาทค่ะ ส่วนอีกหนึ่งกลุ่มนะคะ กลุ่มที่ 2 ที่ได้รับสูงสุด 1,000 นะคะ ก็คือผู้สูงอายุได้รับแบบขั้นบันไดนะคะ 4 กลุ่มย่อยนะคะ อายุ 60 ปีถึง 69 ปีรับ 600 บาท 70 ปีถึง 79 ปีรับ 700 บาท 80 ปีถึง 89 ปีรับ 800 บาท และอายุ 90 ปีขึ้นไปรับสูงสุด 1,000 บาทค่ะ ซึ่งชัดเจนแล้วนะคะ เป็นข่าวจริงแต่เป็นเงินเบี้ยผู้สูงอายุผู้พิการ ก็คือกลุ่มเปราะบางนั่นเองที่ได้รับเงินเบี้ยยังชีพในทุกๆเดือนค่ะ รอรับกันได้เลยนะคะ 10 สิงหาคมนี้ทางกรมบัญชีกลางเตรียมโอนเงินให้ท่านแล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มาแจ้งข่าวสารไว้แต่เพียงเท่านี้ก็ใครที่มีคำถามเพิ่มเติม ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้ค่ะ คลิปนี้นะคะ ทางช่องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ